รถมินิบัสหาดใหญ่ภูเก็ตรวมถึงรถโดยสารเส้นทางภูเก็ตทุกเส้นทางนะคะได้มีการประกาศหยุดให้บริการชั่วคราวแล้วค่ะตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนหลังจากทางจังหวัดภูเก็ตได้ประกาศปิดเมืองเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ผลพวงจากกรณีที่จังหวัดภูเก็ตได้ประกาศล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดโดยการปิดช่องทางเข้าออกยกเว้นช่องทางเดินอากาศตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะเพื่อควบคุมการระบาดของโรคส่งผลให้วันนี้ที่จังหวัดสงขลารถมินิบัสสายหาดใหญ่ภูเก็ตจำนวน ยี่สิบห้า คันต้องหยุดให้บริการชั่วคราวตามประกาศดังกล่าวไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนหรือประมาณหนึ่งเดือนและก็ต้องจอดสนิทอยู่หน้าคิวจอดเรียงรายกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ ซึ่งก็ส่งผลกระทบกับบรรดาคนขับที่ไม่มีงานทำแล้วก็ชั่วคราวรวมถึงการขาดรายได้และไม่เฉพาะรถมินิบัสสายหาดใหญ่ภูเก็ตเท่านั้นนะคะรวมไปถึงรถบัสรถตู้และก็รถโดยสารทุกประเภทที่วิ่งเส้นทางภูเก็ตในทุกๆจังหวัดก็หยุดให้บริการทั้งหมดเช่นเดียวกันค่ะ